ลองจินตนาการกลับไปกว่า100 ปี โลกยังไม่มีสมาร์ทโฟน ไม่มีอินเทอร์เน็ต แต่มีสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยเปลี่ยน สงคราม และความจำเป็นของอาวุธที่ไว้ใจได้ ในยุคนั้น ทหารสหรัฐใช้ปืนพกลูกโม่แบบเก่า มันยิงได้ช้า บรรจุกระสุนได้น้อย และแรงหยุดยั้งก็จำกัด บางครั้งยิงไปแล้วศัตรูก็ยังวิ่งเข้ามาได้ จนเกิดความคิดว่าโลกต้องการปืนพกที่แรงกว่า แม่นกว่า และยิงต่อเนื่องได้ และชายผู้ถูกจดจำในประวัติศาสตร์อาวุธ จอห์น โมเสส บราวนิง เกิดปี 1855 ในเมืองออกเดน รัฐยูทาห์ สหรัฐอเมริกา เขาเริ่มสนใจอาวุธตั้งแต่อายุยังน้อย อยู่กับครอบครัวชาวมอร์มอนที่เชี่ยวชาญงานช่างโลหะ บราวนิงเรียนรู้การทำปืนจากพ่อของเขา และเริ่มสร้างปืนของตัวเองตั้งแต่อายุยังไม่ถึง 20 ชายคนนี้ไม่ได้แค่ช่างทำปืนทั่วไป แต่เป็นนักประดิษฐ์ที่คิดล้ำหน้าไปหลายสิบปี เขาออกแบบปืนกึ่งอัตโนมัติ ปืนลูกโม่ ปืนกล และแม้แต่กระทั่งปืนสั้นสำหรับใช้ในสนามรบ ผลงานของเขาถูกนำไปใช้ทั้งในสงครามโลกครั้งที่ 1 และ 2 รวมทั้งสงครามเกาหลีและเวียดนาม บราวนิงได้รับการยกย่องว่าเป็นนักออกแบบอาวุธที่สำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ บราวนิงเห็นจุดอ่อนของปืนรุ่นเก่า เขาเชื่อว่ามนุษย์ต้องการปืนที่ไม่เพียงยิงได้ แต่ต้องเชื่อถือได้ในทุกสถานการณ์ เขาเริ่มออกแบบปืนพกกึ่งอัตโนมัติ ใช้แรง recoil ของการยิงแต่ละนัดบรรจุกระสุนใหม่ โดยอัตโนมัติ มันเป็นสิ่งที่ไม่เคยมีมาก่อนในตอนนั้น และนี่คือจุดกำเนิดของ Colt 1911 หลังจากการทดสอบยาวนานเกือบ 10 ปี ในปี 1911 กองทัพสหรัฐประกาศให้ Colt 1911 เป็นปืนพกมาตรฐานของกองทัพ กระสุนที่เลือกใช้คือ.45 ACP แรงหยุดยั้งสูงพอที่จะหยุดศัตรูด้วยนัดเดียว และจากนั้น M1911 ก็กลายเป็นเพื่อนคู่กายของทหารอเมริกัน ลองจินตนาการทหารมือใหม่ในสงครามโลกครั้งที่ 1 ถือ M1911 อยู่ในมือครั้งแรก ความรู้สึกหนักแน่น มั่นใจ ว่าเมื่อยิงไปศัตรูไม่สามารถลุกขึ้นมาง่ายๆ เสียงแชะของการขึ้นนก และเสียงปังของการยิง กลายเป็นสัญลักษณ์ของความมั่นใจในสนามรบ สงครามโลกครั้งที่ 2 ยิ่งตอกย้ำความโดดเด่นของ M1911 จากชายหาดนอร์มันดี ไปจนถึงแนวรบในยุโรป ทหารอเมริกันนับล้านพกปืนรุ่นนี้ติดตัว มันกลายเป็นส่วนหนึ่งของเรื่องเล่าที่ผู้รอดชีวิตจะเล่าต่อ ทุกครั้งที่เสียงปืนดังขึ้น มันไม่ได้แค่กระสุน แต่มันคือความมั่นใจ ความหวัง และความอยู่รอด เหมือนเพื่อนร่วมรบที่ไม่เคยทรยศแม้ในสถานการณ์ที่อันตรายที่สุด สงครามโลกยังไม่ลืม M1911 สงครามเกาหลี เวียดนาม หน่วยรบพิเศษและหน่วยคอมมานโดทั่วโลก ยังคงเลือกปืนรุ่นนี้ แม้จะมีตัวเลือกใหม่ๆ เพราะ M1911 ไม่ใช่แค่ปืน แต่คือเครื่องมือที่เชื่อถือได้ เครื่องมือที่ให้ความมั่นใจแก่ผู้ถือ มั่นคงราวกับส่วนหนึ่งของร่างกาย ไม่ว่าศัตรูจะเข้ามาอย่างไร หรือสถานการณ์จะรุนแรงเพียงใด M1911 ก็ยังคงยืนยันตัวตนของมันเอง เป็นตำนานเหล็กกล้าที่ฝังอยู่ในประวัติศาสตร์โลก ตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ สิ่งที่ทำให้มันโดดเด่นคือความเรียบง่าย และการออกแบบที่สมบูรณ์แบบ ทุกส่วน ทุกกลไก ถูกคำนวณมาอย่างแม่นยำ สมดุล น้ำหนัก การดีด การขึ้นนก ทุกอย่างลงตัว จนมีการกล่าวในวงการว่า ใครเคยจับ M1911 แล้ว จะไม่มีวันลืมความรู้สึกนั้นได้ M1911 ไม่ได้หยุดอยู่เพียงในสนามรบ มันกลายเป็นสัญลักษณ์ของวัฒนธรรมปืนในอเมริกา ปรากฏในภาพยนตร์สงคราม หนังบู๊ และวิดีโอเกมหลายเกม จาก Saving Private Ryan John Wick American Sniper ไปจนถึงเกมแนว FPS หลายเกม มันเป็นปืนที่ผู้คนจดจำได้ทันที จากรูปลักษณ์และเสียง ปัจจุบัน M1911 ยังถูกผลิตโดยหลายบริษัท ทั้ง Colt Kimber Springfield Armory และอีกมากมาย มีทั้งรุ่นปรับแต่งใหม่ ใช้วัสดุเบา ปรับกลไกให้ลื่นขึ้น แต่หัวใจหลักยังคงเป็นจิตวิญญาณของบราวนิง ชายผู้สร้างสิ่งที่ไม่มีใครคิดว่าจะคงอยู่ได้เกิน 100 ปี แต่ตอนนี้มันยังอยู่ และยังคงแม่นยำ ทนทาน และเป็นสัญลักษณ์ของความเชื่อมั่นเหมือนเดิม Colt 1911 จึงไม่ใช่แค่ปืน แต่คือตำนานเหล็กกล้าที่ฝังอยู่ในประวัติศาสตร์โลก ตำนานที่ยังมีชีวิตอยู่ในมือของผู้ศรัทธา
อยากรู้เรื่องต่อไปไหม กดไลค์และติดตามช่องเหมียวอยากเล่ากันเลย รับรองมีเรื่องสนุกๆรอคุณอยู่ทุกคลิป และเจอกันในคลิปหน้าครับ